ทีนิวส์ทีวีร่วมกับสโมสรกีฬามีนบุรีสปอร์ต ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ ศึกมวยไทยทีนิวส์ กับศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยที่ดุเด็ดเผ็ดมันเร้าใจใส่ไม่ยั้งแฟนมวยทีนิวส์ห้ามพลาด